สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Siamthai Update อยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์เรามาวิเคราะห์กันนะครับว่ารัฐบาลชั่วคราว สี่ เดือน บวก มี MOA เป็นชนักโดยพรรคประชาชนจะทำให้รัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยเดินหน้าได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ เรือตรีแซมดินเลิศบุศย์ผู้ประสานงานกองทัพธรรมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านหนึ่งนะครับ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์คุณรัชฎาภรณ์แก้วสนิทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวขอเริ่มจาก พี่แซมก่อนนะครับว่ารัฐบาลสี่เดือนเนี่ย ควรทำอะไรอะไรไม่ควรไปทำ
อ๋อ ถ้าเป็นผมอยู่ในนามของประชาชนนะนะ
ครับ
เออก็ควรจะฟังเสียงว่าประชาชนเขาต้องการอะไรความจริงแล้วตรง
นี่ก่อนนะประชาชนหรือว่าพรรคประชาชน
เออไม่ใช่ <laughs> ประชาชนจริงๆนะเออถ้าพรรคประชาชนไม่ใช่เลยนะ
ครับ
อาจจะตรงกันข้ามก็ได้
ครับ
ต้องต้องไปฟังพรรคประชาชนมาฟังผมดีกว่าบอก
เออ เออใช่นะ ว่าเออเขาต้องความจริงมันก็ตรงกันน่ะกับภูมิใจไทยอะนะ
ครับ
เออต้องการเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่นะเออ ไม่ต้องเอ่อต้องการที่จะ แก้แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลทุกรัฐบาลอยู่แล้วนะ
ครับ
เอ่อ Entertainment Complex นะ เอ่อนั่นน่ะก็ ถ้าจะเอาคาสิโนออกไปก็ ยังพอโอเคนะเพียงแต่ว่าก็ยังไม่ เอ่อถ้าถ้าทางศาสนานี่ก็ไม่อยากได้เท่าไหร่หรอกนะ
อือฮึ
ไอ้ Entertainment Complex เนี่ยทำสวนสาธารณะยังดีกว่า อืมก็ ถ้าทำตามที่ประชาชนแม้แต่เรื่องเงินนะนะ เอ่อที่จะทำอะไรนะพรบ ไอ้เออไม่ไอ้
คนละครึ่งเหรอ อันนี้ป่ะครับ
ไม่ใช่
คนละครึ่งไม่เป็นไรคนละครึ่ง
คนละครึ่งโอเคใช่ไหมครับ
โอเคคนละครึ่งโอเค
ที่อุ๊งอิ๊งจะทำอ่ะทำอะไรนะ
เอ่อ เอ่อเขาจะทำไอ้ ที่พรบการเงินที่จะควบคุมโดย นายกรัฐมนตรี
อ๋อครับ
หรือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แทนที่จะเป็นแบงก์ชาตินะอันเนี้ยผมว่าคนเนี่ยไม่ไว้ใจหรอกนะ
อืม
ไม่ว่าจะนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่จะมาดูแลนะ
ครับ
เงินเงินจำนวนนี้มหาศาลเนี่ยโดยทำเป็น ร่างขึ้นมาใหม่พรบขึ้นมาใหม่ซึ่งผมว่า สู้แบงก์ชาติไม่ได้ไม่เทียบเทียบตัวต่อตัวแล้วเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ พี่น้องประชาชนเขาไว้ใจทาง ผู้ว่าแบงก์ชาติมากกว่าเยอะนะ
ครับ
ก็ถือว่า ถ้าทำตามที่พี่น้องประชาชน บอกแล้วก็ทำตามนโยบายที่ตัวเองนะ บอกมาเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่ามันก็พอไปได้นะ
อืม
พอไปได้ แต่ปัญหาเขาเยอะมากเลยนะ ของภูมิใจไทยเนี่ย
ช่วงนี้พอดีหรือว่าไงครับผม
โอ้เขาเยอะมาก่อนแล้วตั้งแต่มีคดีแล้วนะเออตั้งสามสามสามอย่างน้อยสามนะ
เขาก็โดงเอ่ย
เออเขาว่าโดงไอ้ไอ้ถนนเอามาทำเป็นรันเวย์อะไรเงี้ยนะ
ครับ
เออ แม้แต่หนึ่งเออสวหัวสวนะ
สว ครับ
หรือแม้แต่ไอ้หนึ่งสี่สี่นี่พวกก็โดนไปเยอะแม้คุณอนุทินจะไม่โดนก็ตามนะ
ครับผม
เออพรรคพวกก็ต้องโดนไปเยอะถ้าถูกฟ้องแล้วก็ปปชเขาเดินเรื่องได้ทันเนี่ยก็ไม่รู้จะครบสี่เดือนหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นผมว่าเขาหนักใจมาก ยังมีปัญหาชายแดนอีกนะเอ่อที่จะต้องทำอย่างไรนะ
ก็แล้วควรแตะหรือควรแตะควรไม่แตะหรือเปิดหรือไม่เปิดถ้าเกิดไม่อยากจะพรรคภูมิใจไทยไม่อยากเดือดร้อนควรจะทำยังไงครับ
ไม่ อ๋อปิดดิ
ปิดไปเลย
เออปิดปิดด่านก่อนช่วงเนี้ยนะกระแสไม่ได้เลยนะเออปิดปิดเลยนะเพราะว่า
ครับ
ยังไงยังไงเนี่ยนะเราก็ต้องวางใจเรื่องด่านเนี่ยนะ เราวางใจทหารมากกว่าว่าเขาควรเขารู้ว่าควรจะเปิดหรือจะปิด
ครับ
นะเออเพราะว่าถ้าเราเปิดเนี่ยนะเออมันก็เดือดร้อนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เออผมคิดว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ย ยังไงก็ตามนะ ปัญหาของ พรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
เยอะมากแล้วมาให้เวลาสี่เดือนในการที่จะแก้ปัญหาหรือจะให้เร่งขึ้นมาเนี่ยนะผมว่าเป็นฝีมืออย่างมากเลยถ้าทำได้นะ
อ่าฮะ ครับ
แต่ว่าอุปสรรคเยอะมากผมว่า โอกาสที่จะทำให้สำเร็จทั้งหมดตามที่คาดหวังอ่ะเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ งั้นอยู่นิ่งๆดีกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ไม่ไม่ใช่ทำต้องทำแต่ว่า
ต้องทำต้องทำ
ทำได้แค่ไหนก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่นะเท่าที่เราเท่าที่เขาจะมีความสามารถนั่นแหละ
ครับ อ่าโอเคอ้าวค้างไว้ก่อนครับไปที่คุณรัชฎาภรณ์ ควรทำอะไรควรอะไรไม่ควร
ไม่ต้องทำอะไรหรอก
อุ้ยก็ไม่มีผลงานนะสี่
อ้าว
สี่เดือนมันเร่งมันเร่ง speed ผลงานได้นะเดี๋ยวเลือกตั้งแล้วนะ
มีทำไมจะไม่มีผลงานแค่คุณทะเลาะกับพรรคฝ่ายค้านคุณก็ได้ละผลงานคุณสำคัญก็คือคุณอย่าไปทะเลาะกับทหารในช่วงนี้ ในช่วง เอ็ม โอ ยู อะไรช่วงนี้เนี่ยนะคะช่วงรบกับเขมรเนี่ยอย่าไปทะเลาะกับทหารทหารให้ทหารก็ทะเลาะกันเองแม้กระทั่งคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ยังบอกว่าเนี่ยมีผู้ใหญ่โทรมาสั่งให้ ไม่ให้ทำรุนแรงไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยคุณทะเลาะกับทหารเนี่ยแหละดีแล้ว อย่าให้ใครโทรไปสั่งเขาเขาอยู่ในพื้นที่อย่างเหมือนที่พี่แซมดินพูดเนี่ยคนอยู่ในพื้นที่เขารู้ดีคุณรู้อะไรคุณต้องเอื้อให้กับเขาหรือไม่งั้นคุณต้องคุยกับเขาบ่อยๆว่าเขาต้องการอะไรแม้กระทั่งเหมือนวันที่ไอ้เจรจากันที่ ที่มาเลเซียตื่นเช้ามารัฐบาลบอกเปิดด่านทหารไม่เปิดแล้วไปถามชาวบ้านก็บอกเนี่ยมันเป็นธุรกิจของชาวบ้านไปถามชาวบ้านขนาดวางตั้งแผงขายอยู่หน้าด่านก็ยังบอกไม่ต้องเปิด แล้วก็บอกไม่ต้องเปิด คือถ้าพูดถึงความมั่นคง พูดถึงความไม่สับสนไม่อลเวง คือถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ประเทศไทยยังไงเนี่ย ฐานะทางเศรษฐกิจฐานะทางด้านอื่น ตามความเห็นดิฉันนะ เราก็เหนือกว่ากัมพูชาอยู่แล้ว ถ้าเราเอื้อมไปก็คือเราก็ช่วยเขา แต่พอมาถึงตอนนี้เนี่ยมันเกิดข้อพิพาทอย่างเงี้ย คุณต้องอยู่นิ่งๆ เพราะว่าทหารเขาดูแลกับชาวบ้าน เขาไปกันได้แล้วพูดกันรู้เรื่อง เหมือนอย่างบ้านหนองจานอย่างเงี้ย โอ้ทหารลงไป โอ้ชาวบ้านมากันเต็ม แล้วคุณจะทำไง แล้วคุณจะไปบอกชาวบ้านกลับไปไม่ต้องมายุ่งอย่างนั้นเหรอ ในขณะที่ทหารเนี่ยเขาก็ถือว่ามันเป็นหน้าที่เขา ยอมเนี่ยขาขาดทีชาวบ้านก็ร้องไห้ละ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเนี่ยนะคะ เพราะบางทีมันก็ต้องดูอารมณ์ แล้วก็ดูความเป็นไป แล้วไทยกับเขมรเนี่ยมันเป็นปัญหามานาน แล้วถ้าคุณกลับมาทบทวนเลยว่าเหตุการณ์รอบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากอดีตนายก ซึ่งไม่ประสีประสาอะไรเลย ตัวเองไม่รู้เรื่องเลยอยากจะเป็นนายกพอขึ้นมาเห็นไหมโทรศัพท์ไปเนี่ยเรื่องอย่างนี้พูดกันได้ยังไง สุดท้ายมาเนี่ยคุณก็มันก็เกิดปัญหาขึ้นมา บางคนคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ จริงๆแล้วมันก็เรื่องใหญ่ เพราะ ถ้าถ้าจะถามเนี่ยรัฐบาลไม่ทราบนะคะสี่เดือนเนี่ยเดี๋ยวยังนึกว่าคุณอนุทินน่าจะไม่รับ แต่ปรากฏว่าใครๆก็อยากเป็นรัฐบาล
ครับ
รับว่าสี่เดือนก็เอา แล้วก็ไปทำ เอ็ม โอ เอ เอ็ม อะไรเขาน่ะ ทำทำไม รับแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ คือคุณก็จะไม่ได้ทำอะไร ไม่ใช่ทำไม่ได้ก็จะยังไม่ได้ทำอะไร
ครับ
เศรษฐกิจคุณก็ฟื้นยาก เนี่ยก็ยังตะกี้ใครอ่ะ ก็ยัง จะขอไอ้ไอ้ ไอ้หนึ่งสี่สี่อะไรเนี่ย เรื่องการเงินเรื่องงบประมาณทั้งหลายเนี่ย มันยาก เพราะมันต้องมีระยะเวลา แล้วมันก็ต้อง เออแล้วก็แปลก พรรคพรรคประชาชนเนี่ยก็ยอม โดยยื่นเงื่อนไขว่าสี่เดือน ถ้าจะให้เขาบริหารบ้านเมืองจริง
ครับ
คุณต้องไม่มีเงื่อนไขสี่เดือน
เอ่อสองปีฮะ
อ่าสองปีหรืออย่างน้อยก็ปี คือให้เขาขยับได้ อันนี้เนี่ยยังขยับอะไรไม่ได้เลยหนึ่งเดือนละ
ครับ
เพราะฉะนั้นอีกสามเดือนเนี่ย ขอโทษนะคะฉันอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย
ครับแต่ว่า
ทำอะไรไม่ได้หรอก
เศรษฐกิจของ เอ่อชายแดนไทยเขมรก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เดินหน้านะครับ เพราะว่าเอ่อสินค้าไทยเนี่ยก็
แอบเข้าไปอ่ะ
ผ่านลาวเลย อ้อมไปผ่านลาวเลย สินค้าเขมรก็อ้อมผ่านผ่านลาวเข้ามาไทยเหมือนกัน ค่าขนส่งแพงขึ้นแน่ๆอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าก็ยังเดินหน้า หรือแม้แต่ตลาดโรงเกลือเริ่มเปิดแล้ว เพราะว่าคนกัมพูชาเองที่มาเซ้งแผงนั้นก็บินมา พอบินมาเสร็จก็ยอมที่จะนั่งรถมา เพราะว่า ปากท้องของเขาอะอย่างเงี้ยมันเป็นแบบลักกระปิดลักกระเปิด จริงๆแล้วมันก็คือการ เปิดไกลๆหรือเปล่าครับผม
อ๋ออย่างนี้เอ่อ เราก็ทำได้ระดับนี้กับลาวนี่เราก็ไม่ควรปิดไม่ได้หรอกนะ
ครับ ครับหมายถึงว่าสินค้าเขมรอ้อมลาวมาเลยอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
เราปิดไม่ได้ อ่าใช่ใช่ใช่ฮะใช่ฮะก็ต้องทำอย่างนั้น
ครับ
แต่มันทำได้ไม่นานหรอกมันไม่คุ้ม
นะ มันมันแพงขึ้นนะ
อืม
แล้วชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนจริงๆมันเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนอ่าทั้งสองฝ่ายอ่ะโดยเฉพาะที่ชายแดนนะผมไปมาผมผมเห็นนะครับผมไปที่ฐานเลยนะของทหารนะเราก็จะเห็นความลำบากของเขาแล้วก็เห็นเลยว่าเออชาวบ้านก็อยู่ลำบากเพราะว่าต้องอพยพกันนะไม่ได้อยู่ที่บ้านดังนั้นเนี่ยการที่ไอ้สินค้าอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยนะแพงขึ้นเนี่ยอันนี้ยิ่งทำให้ชาวบ้านลำบากนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ในระยะเวลาทำแบบนี้ยืดยาวนะ เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าถามว่าควรเปิดไหมไม่ควรเปิดตอนนี้นะให้เขาลำบากเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงขัดแย้งกัน
ครับ ครับ
ต้องตกลงกันให้ดีก่อนว่าเออเราเนี่ยนะมีเขตแดนตรงไหนและทำให้แข็งแรงและทำให้ชัดเจน
ครับ
เออ
เขตแดนสู้เขตแดนคุยกันไปเจรจากันไป มันต้องใช้เวลานาน แต่ว่าเปิดโรงงานหน่อยได้ไหม เพราะว่าเราโรงงานเขมรโรงงานผลิตชิ้นส่วน แต่ว่าต้องส่งชิ้นส่วนมาประกอบในไทยนี่สิทำยังไงครับ
ก็เอ่อเรื่องนี้นะทางบริษัทต้องหาวิธีแก้ปัญหานะไม่ใช่ให้เราแก้ปัญหาให้การเปิดเนี่ยมันไม่ใช่บริษัทเดียวถ้าสมมุติว่าเราเปิดแล้วเราให้บริษัทเดียวเนี่ยนะเออแล้วถามว่าไอ้บริษัทอื่นเขาจะยอมไหมล่ะ
ครับ ครับ
คนอื่นเขาจะยอมไหมเขามีอ๋ออย่างนั้นให้เฉพาะนายทุนเหรอใช่ไหมเออไม่ได้นะชาวบ้านเขาควรจะได้รับประโยชน์ก่อนการปิดเนี่ยนะเออชาวบ้านเสียประโยชน์ด้วยนะเขาก็มีของขายไปขายกันมาเนี่ยเออชาวบ้านไม่ได้ประโยชน์แต่ให้นายทุนได้ประโยชน์เนี่ยเออรัฐบาลอยู่ยากนะครับเอออยู่ไม่ได้หรอกนะเปิดในลักษณะอย่างนี้ไม่ได้
ครับ พี่ปุ๊กให้เปิดให้ปิด
อ๋อพี่ปิดอยู่แล้ว
ธุรกิจโรงงานอ่ะ
ช่วยไม่ได้ คือทุกคนถึงเวลาสถานการณ์อย่างนี้มันต้องช่วยตัวเองนะคะ ถามว่าชาวบ้านเนี่ยลำบากไหมลำบาก แต่ว่าก็ทำไงได้ เมื่อก่อนลำถ้าเราย้อนกลับไปสมัยก่อนลำบากมากกว่านี้ แต่เดี๋ยวนี้มันสบายขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ชินแล้ว เพียงแต่ว่าทำอย่างไร ทางทางเขมรเองก็ต้องกดดันรัฐบาลของตัวเองด้วย แล้วในขณะที่เราเนี่ยถ้าจะมองนะ เราเนี่ยได้เปรียบ เพราะฉะนั้นเราก็คอยดูถ้ามันถ้ามันไม่เกินไปเราก็โอเค แต่ทุกวันนี้มันยังไม่ยอมไง ก็ไม่เห็นเหรอแม่ทัพเนี่ยทหารยิ่งตอนแรกๆเนี่ยขาขาดไปเกือบทุกวัน แล้วก็มันมันไว้ใจไม่ได้ เราอยู่อีสานเรารู้ตั้งแต่เด็กจนโตขึ้นมาเลย เกิดมาเนี่ยอากงนี่ก็เคยพูดถึงโอ้ยไว้ใจไม่ได้เชื่อใจไม่ได้ไม่เคยเชื่อเลย แล้วก็พอมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่ทำให้เราเชื่อใจ แล้วก็ทำโอ้เวลาพูดเนี่ยเจรจาอะไรพูดเอาแต่ได้ แล้วก็ตัวแทนเมืองไทยก็พูดไม่เป็นอ่ะพูดไม่ออก ไม่รู้อะไรติดอยู่ในปากไหนบอกว่าเก่งนักไงนักการทูตไทย เงียบเลยบางทีเรานั่งฟังนะใจจดใจจ่อคอยลุ้นไง ปรากฏว่าลุ้นลุ้นโหลุ้นไม่ขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าตัวเองจะทำได้นะ แต่แผนกลุ้นไงเพราะถ้าถามพี่นะพี่ว่าถ้าถามเปิดด่านไม่เปิด
ครับ
แล้วก็อ้างอ้างประชาชนที่อยู่แถวชายแดน ยังพูดถึงบริษัทห้างร้านไอ้ส่งของเนี่ยน้อยนะ พูดถึงชาวบ้าน เวลาไปถามชาวบ้านชาวบ้านนั่นแหละบอกไม่ให้เปิด
อืม
เออเขาไม่ให้เปิด เพราะเขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัย ถ้าถ้าเปิด เพราะฉะนั้นก็อย่างเงี้ยก็ต้องฟังเสียงชาวบ้าน แล้วทหารถ้าทหารเขาทำคุณต้องคุยกันเลยว่าให้อำนาจทหารถึงไหนขอบเขตคืออะไร
ครับ
ถ้าให้เข้าไปแล้วอย่าไปยุ่งกับเขา ไม่งั้นคนปฏิบัติในพื้นที่เขาก็ทำงานยาก บอกเลยไอ้อย่างนี้ไม่ให้ทำอย่าเข้าไปใกล้เท่านั้นเท่านี้ ไม่ต้องไปชักธงขึ้นภูอะไรทั้งหลายก็ว่าไป เพราะฉะนั้นมันต้องพูดให้ชัดเจน ไม่งั้นเขาก็ทำก็มีหน้าที่รักษาอธิปไตย อธิปไตยคืออะไรคือธงชาติ อย่างน้อยมันเป็นสัญลักษณ์ว่าถ้าธงชาติขึ้นที่ไหน นั่นคือแผ่นดินเรา
ครับ
มันมันต้องพูดให้ชัดเจน ไม่ใช่เป็นนักการเมืองแล้วก็คิดว่าเป็นนักการเมืองต้องประสานงานประสานกับใคร
ครับ
ถ้าเอารุ่มเอารวยกับฮุนเซนไปถามสิทักษิณทำไมมีเรื่องกับฮุนเซน แล้วมันมีเรื่องมาถึงรัฐบาลมาถึงประชาชนไทยไหม ต้องเอาให้มันชัดเจนในรอบนี้
ครับ
ดิฉันไม่ได้เป็นทหารหรอกแต่ว่าคิดว่ามันต้องทำให้ชัดเจนให้มันจบไม่งั้นมันไม่จบ มันคาราคาซังไทยกัมพูชาไทยกัมพูชามาเนี่ย ตั้งแต่สมัยเขาพระวิหารเท่าที่เราจำได้จำได้เพราะว่าพี่อยู่ป ห้า ถ้ายังไม่เกิดเขาเป็นยังไงเราไม่รู้ แต่ตอนนั้นเรารู้แล้ว แล้วเขาพระวิหารเนี่ย ท่านเคยไหมพี่อยู่อำเภอแล้วก็นั่งรถเข้าไปในเมือง เสียเงินคนละสลึงอ่ะ แล้วก็ไปถึงก็ไปร้องเพลงถือธงชาติ รถวิ่งอ้อมล้อมอ้อมเมืองอยู่น่ะ ไปร้องเพลงไทยใครล้านใครลุกดาวแดนไทยน่ะ เรื่องเขาพระวิหารน่ะ พอผ่านไปอีกไม่กี่วันจอมพลสฤษดิ์ก็แถลงทั้งน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะภาพอย่างนั้นมันก็ยังจำแล้วถ้าถามว่าเป็นของเราไหมเนี่ย ยิ่งศึกษาฟังฟังมาตอนหลังเนี่ย มันไม่ตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นเขมรเนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าไม่ตรงไปตรงมา
ครับ หนึ่งในข้อที่ พรรคภูมิใจไทยไปทำก็คือต้องแก้รัฐธรรมนูญ จริงๆแล้วต้องแก้ไหมครับ
นะ จริงๆรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะนะ
ครับ
ผมว่าดีมากดีมากเลยนะ
อ๋อนะ
เออดีมากเลยนะครับรู้สึกว่าคนที่โกงหรือทุจริตเนี่ยนะ โอ้โห นะหนีหนีไม่ค่อยรอดนะ
ครับ
เออ ถ้าหนีออกไปก็ออกไปเลยอะไรเงี้ยออกไปเลยแต่ว่าไม่มีอายุความอย่างเงี้ยผมว่าดีนะเป็นเรื่องที่
ถ้าอย่าง ครับ
ทุจริตเนี่ยต้องโดนทั้ง ติดคุกนะ ต้องชดใช้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมว่ารัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย นักการเมืองเขาไม่อยากให้มี ให้มีข้อจำกัดอะไรที่เขาทำ ลำบากเพราะว่าผมดูแล้ว นักการเมืองแต่ละคนเนี่ยนะ ที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็หาผลประโยชน์นะเฉพาะผู้ที่หาผลประโยชน์นะผู้ที่ไม่ได้หาผลประโยชน์ก็ดีๆก็มีอยู่แต่ว่า เขา เขาจะทำลำบากขึ้นถ้าใช้รัฐธรรมนูญปีนี้แต่แก้เนี่ยนะ แล้วเราก็ยังไม่รู้เลยเออ จะแก้อะไรแล้วแก้แก้ทำไมแก้หมวดไหนนะโดยเฉพาะหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ไปแตะ
ครับ
นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะขัดแย้งกับทางพรรคประชาชนนะ ที่เขาอยากจะแก้จังเลยเนี่ยนะเท่าที่เท่าที่ติดตาม
ครับ แล้วทำไมภูมิใจไทยถึงยอม ยอมทำไมถึง
เขาเขายอมเขาอยากเป็นรัฐบาลเขาก็
แต่แต่ในใจลึกๆแล้วพรรคภูมิใจไทยไม่ได้อยากแก้
อ่าไม่ได้อยากไม่ได้อยากแก้หรอก
เพราะฉะนั้นอาจจะแท้งก่อนสี่เดือนหรือเปล่าฮะ
อ่า แท้งก่อนสี่เดือนอ๋อ
รัฐบาลเนี้ยรัฐบาลนี้
อ่าใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่เริ่มต้นนะนะอุปสรรคเขาเยอะมากนะ เลือกคณะรัฐมนตรียัง ลำบากเลยนะครับ
ครับ
เออไอ้พรรคที่มาร่วมรัฐบาลตัวเองก็มีไม่ครบนะต้องไปต่อท่อไปที่พรรคประชาชนหายใจ
ครับ
นะครับ วันไหนเขาไม่ยกให้ก็เสร็จแล้วนะอันเนี้ยถือว่ามันไม่โปร่งอะนะเออแล้ว หลายเรื่องที่คิดคิดไว้ว่าจะทำนะ ไม่ว่าจะสาธารณสุขหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่ายากมากเลยนะ
ครับ
ทำไม่ได้นะ
ครับ
เอาเป็นว่าทำไม่ได้ดีกว่านะครับ
อาจจะแท้งก่อนด้วย
อ่าใช่ครับสี่เดือนเนี่ย
หรือเปล่าครับสี่เดือน
สี่เดือนเนี่ย ผมเป็นภูมิใจไทยนะผมว่าน่าจะแท้งก่อนสี่เดือน
พี่
อ่าเฉพาะไอ้หนึ่งสี่สี่เนี่ยก็นะ
ไปหมดละ
เอ่อหมดแล้ว
ครับพี่พี่ปูเห็นด้วยเห็นต่าง
หมดแล้วนะครับ
พี่ยังว่าสี่เดือนนี่จะไม่ได้ทำอะไรซะด้วยซ้ำ เขาจะทำอะไรที่จริงเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเนี่ยขอโทษนะคะขอโทษพรรคภูมิใจไทยเอ่อเดนพูดส่วนตัว ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพอเสนอมาว่าสี่เดือนเนี่ย เขายังไม่ได้คิดหรอกว่าจะทำอะไรเป็นรัฐบาลไว้ก่อนอย่างที่ท่านว่าเนี่ยพอเป็นรัฐบาลเข้ามาพี่ยังคิดว่าสี่เดือนเนี่ยจะทำอะไรไม่ได้ จะทำอะไรได้ กว่าจะปรับกระทรวงได้เนี่ยตั้ง ตั้งคนตั้งอะไรมาเนี่ยก็ยากแล้วรัฐมนตรียังตั้งได้ไม่หมดเลยมีประเภทต้องออกต้องเปลี่ยนต้องอะไรอีกหลายคนประวัติไม่ดีแล้วก็แล้วถ้าพูดถึงรัฐธรรมนูญนะ ที่จริงปี สี่สิบ เนี่ยก็ดีมันเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่ตอนนั้นทุกคนตั้งใจประชาชนมีสสรอะไรเงี้ยบังเอิญว่าพวกเราเนี่ยองค์กรทั้งหลายเนี่ยเข้าไปร่วมเยอะ อย่างเราเสนอเนี่ยอู้แต่ว่าเรามีตัวแทนเรานะเราไม่บอกชื่อนะเพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ ตัวแทนเราเข้าไปอยู่ในสสรได้เป็นพอดีพวกเราเนี่ย พี่เป็น ประธานสมาคมส่งเสริมเอ้ย สมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชนสสสเป็นประธานตอนนั้นแล้วเราก็คุยกันหนักมากเลยกลางคืนโทรไปบอกตัวแทนเราคนนี้แหละ ใส่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเข้าไปด้วย เสร็จแล้ว นักกฎหมายบางคนอย่างอาจารย์บวรศักดิ์ใครก็ตอบมาว่าก็มีผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วไง เราบอกผู้ตรวจการแผ่นดินกับกรรมการสิทธิ์ไม่เหมือนกันผู้ตรวจการแผ่นดินคุณรับแต่เรื่องที่ประชาชนถูกกระทบจาก จากราชการ แต่ถ้ากรรมการสิทธิ์เนี่ยใครก็ตามถ้าถูกละเมิดถูกเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยมันร้องได้หมดนะคะเพราะในสมัยนั้นเนี่ยแล้วก็ เรารู้สึกว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญที่ค่อนข้างดีโอ้ประชามติเนาะ ธงเหลืองธงเขียวกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ในอบตในเทศบาลได้ไหมสมัยนั้นเราก็ออกก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็กลับเข้ามาอยู่อีกแล้วเพราะ มันก็มีหลายเรื่อง ในสมัยนั้นเพราะฉะนั้นพอมาถึงตอนนี้เนี่ยเราก็ยังคิดว่าเนี่ยมีข้อดีเนี่ยคือโฆษณาโฆษณาอย่างเดียวที่หนักมากเนี่ยก็คือปราบโกง อย่างอื่นเนี่ยไม่ได้บอกเลยก็ต้องดูว่าอะไรอย่างอื่นการเข้าสู่อำนาจอะไรอะไรเนี่ยมันเป็นอย่างไรและเวลาออกนี่แหละปราบโกงแล้วก็ออกง่ายนอกนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกอะไรรัฐบาลอยากจะทำอะไรก็ทำแล้วยิ่งพอมาถึงตอนพี่ว่า
ครับ
ภูมิใจไทยเขาเป็นรัฐบาลโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวเป็นรัฐบาล
ครับ
ไม่รู้ว่าอยู่อยู่อยู่เนี่ยบุญจะตกใส่ตีน
เออ
พอประชาชนบอกว่าใครก็ได้สี่เดือน โอ้รีบงับเลยเพราะที่จริงพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะทำสี่เดือนน่ะ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าให้เขาทำพอดีอันนี้เอาก่อนก็เลยได้ก่อนแล้วสี่เดือนยังไม่เตรียมตัวแล้วพอมาถึงถ้าพูดเรื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่มีทาง
ครับ อ้าว ถ้าอย่างนั้นไปเริ่มที่พี่แซมดินนะ คำถามสุดท้ายละ เหลือเวลา ห้า นาทีสุดท้าย คนละ คนละ คำตอบเลยแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ สี่เดือนตรงเนี้ยควรทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เป็นชิ้นเป็นอัน พอ ไม่ต้องไปแตะเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร แล้วก็ เอ่อยังไงตัวเองก็ได้ก็ได้ก็ได้เสียงอยู่แล้วแหละแล้วก็ได้ใจประชาชนด้วยแต่อย่าไปแตะเรื่องนู้นเรื่องนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
อ๋อ ก็อย่างที่ผมบอกทีแรกอะนะ เรื่องของทหารเรื่องของประชาชนที่ต้องการเนี่ยนะ เออเนี่ยอันเนี้ยไม่ถ้าไม่แตะนะ เออ ไปได้นะเช่นทหารเขาต้องการปิดด่านเนี่ยเออเราเป็นรัฐบาลเราก็บอกยังเปิดไม่ได้เพราะว่าอยู่ในการควบคุมของทหารเขานะเรื่องพวกนี้ทหารเขาตัดสินใจนะเอออย่างเนี้ยได้นะก็อย่างนี้ก็ได้คะแนน เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่อ้าวนะตัวเองก็บอกอยากเลิกอยู่แล้ว อ้าวเลิกให้มันได้โอ้โหอย่างนี้ผมว่าภูมิใจไทยเนี่ย มาแบบมโหฬารเลยนะประชาชนนะ Entertainment Complex คาสิโนเนี่ยนะเออ ถ้าเอา Entertainment อย่างเดียวได้ครึ่งก็ก็มาครึ่งนะคาสิโนไม่เอาโอเค
ถ้าเข้ากัญชาด้วยได้ไหม
กัญชาเนี่ยนะกัญชาเนี่ยผมผมอยู่ในวงการของศาสนานะ ไม่ดีเลยนะครับเป็นสิ่งที่ควรเลิกไม่ควรไปเอามาไม่ว่ามัน
ครับ
เอ่อถ้าทำยาเนี่ยไปให้โรงงานเอ่อที่เขาทำยานะเอ่อทำก็ไม่มากหรอกนิดหน่อยก็เอาตัวยาแต่ว่าไอ้นี่เล่นกระจายทั่วประเทศเออเสรีเนี่ยนะอันนี้แย่แย่มาก
อันนี้เสรี เสรี
ถ้าเลิกอันนี้เนี่ยก็จะได้ใจของประชาชนมาอีกเยอะนะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็ฟังอยู่นะฟังอยู่ตอนนี้นะหรือว่าสัญญาเช่าเนี่ยเก้าสิบเก้าปีเนี่ยเอออันนี้ยกเลิกไปเลยนะอะไรว่ามันจะยึดประเทศหรือไงนะตายไปแล้วเออยังเช่าอยู่เลยเนี่ยเก้าสิบเก้าปีใครจะไปอยู่ได้ตั้งแต่ทำสัญญาเช่า
ครับ
อย่างเงี้ยนะ หรือไอ้ไอ้ไอ้เงินที่จะมาแทนทุนสำรองของประเทศเนี่ยอันเนี้ยนะเออระบบเนี้ยผมว่า นะเอาทองคำมาดีแล้วนะอย่างเก่าอ่ะ
ครับผม
เออเพราะฉะนั้นถ้าทำแค่พี่น้องประชาชนบอกเนี่ยนะ เออว่าแค่เนี้ย ก็นี่มันเป็นเสียงของประชาชนจริงๆนะที่เขาอยากได้อ่ะ
ครับ
เออแล้วก็ทำตามนั่นแหละตัวเองก็นะไม่ไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะด้วยนะ เออผมว่า ได้ละ
ครับพี่ปุ๊สี่เดือนทำเหอะทำแค่เนี้ยไม่ต้องทำไกลไปกว่านี้ได้คะแนนละ
อ๋อพี่จะบอกไม่ต้องทำอะไรเลย ก็สนับสนุนชายแดนก็พอ งบประมาณเนี่ยก็ต้องให้เขา ทำไมคุณจะให้เขาไม่ได้
ครับ
แล้วก็เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนระดมกันทั้งนั้นเลยนะ อายประชาชนไหมต้องถามใครมาเป็นรัฐบาลก็ตามไม่ได้ถามคุณอนุทินถามรัฐบาลนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ไม่ต้องคิดนี่เรื่องด่วนๆเฉพาะหน้าเลยเนี่ยคุณจะเอายังไงกับเขมรเนี่ย ชายแดนเนี่ยคุณจะเอายังไงชายแดนของประเทศไทยไอ้ชักธงไทยขึ้นแล้วเนี่ยเห็นด้วยไหมหรือคุณจะไปสั่งให้เขาชักลง เพราะฉะนั้นอย่าไปเถียงทะเลาะกันภายในไอ้เรื่องแบบนี้เรื่องปัญหาปากท้องเนี่ยก็ คนก็พูดเยอะแต่ก็ทำยากแต่พี่เห็นด้วยนะคนละครึ่งอ่ะ แต่ว่าไอ้ดิจิตอลอะไรนะไม่เอาแต่เห็นด้วยคนละครึ่งเพราะเราชอบใช้คนละครึ่ง <laughs>
ครับ
ก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกค่ะคุยกันไม่ไม่ทะเลาะกันไม่ด่ากันก็พอละ
เอา พวกปลัดกระทรวงผู้ว่าที่ถูกย้ายกลับมาอะไรอย่างเงี้ยต้องไปยุ่งไหม
โอ้ยไม่ต้องไปยุ่งก็หรอกคุณย้ายเขาแล้วรับผิดชอบอืมถ้ามีปัญหาคุณก็รับผิดชอบทีหลังถ้าย้ายก็ไม่ถูกต้อง
ย้ายแล้วย้ายเลย หมายถึงว่าตอนนั้นน่ะเพื่อไทยเขาย้ายไงตอนนี้คุณจะเอากลับมาไหม
เอากลับมาทำไมอ่ะ ก็เขาย้ายมันก็เป็นอำนาจเขาพี่ไม่ค่อยติดใจเรื่องอย่างเงี้ยแล้ว คุณก็มีอำนาจคุณก็ย้ายสิคุณอยากจะย้ายใครอ่ะ
อืม ย้ายกลับได้ไหม
ได้
ย้ายกลับได้
ทำได้ทั้งนั้นแหละอำนาจอยู่ในกับรัฐบาล
อ้าวสี่เดือนทำอะไรได้ก็เยอะเหมือนกันนะเท่าที่เท่าเท่าที่ทั้งสองพูดมา
เดี๋ยว อ๋อพี่พี่ไม่ได้ทำอะไรพี่ให้ดูแลชายแดนอย่างเดียว
ถูกไหม อ่าฮะ
จัดการบ้านหนองจานให้ด้วย
อ้าว
ชาวบ้านเนี่ยนับวันมันเยอะนะพี่พี่แซมบุญไปแซมดินไปมาแล้วอ่ะ
ผม ผมไปถูกจับที่นั่น
ไปถูกจับอยู่ที่นั่นอ่า
โอเควันนี้เราได้ ข้อมูลเยอะแยะเลยรัฐบาล MOA สี่เดือนเนี่ยจะประคองตัวให้รอดได้อย่างไรวันนี้ขอขอบคุณเรือตรีแซมดินเลิศบุศย์และก็คุณรัชฎาภรณ์แก้วสนิทมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับและเราทั้งสามคนลาแล้วนะครับเราพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ครับครับ